สวัสดีครับผมคุณแก๊ปครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้นะคะเรามากันที่หมู่บ้านเดอะลิสโมชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะ
ครับผมก็หมู่บ้านนี้นะครับของโครงการนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งรางวัลใหญ่ของงานชาติในปีนี้เลยที่จะจัดในเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้
แจกใหญ่มากแจกใหญ่มาก
ใช่วันนี้เราเลยพามาชมโครงการด้วยนะครับเพราะว่ามันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วและสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะร่วมลุ้นรางวัลครั้งนี้ก็สามารถติดต่อที่เอเจนซี่และนักธุรกิจใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมข้างในโครงการกันเลยครับผม
ใช่ ไปค่ะ
โครงการนี้มีชื่อว่า The Ritmo ชัยพฤกษ์วงแหวน ตั้งอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อย ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง อาหารรสเด็ด โรงเรียนและโรงพยาบาล สถานที่สำคัญใกล้เคียงต่างๆนะครับ ตลาดน้ำวัดไทรน้อย เทสโก้โลตัสไทรน้อย แมคโครไทรน้อย เซ็นทรัลเวสเกต และอีเกียบางใหญ่ครับ นอกจากสถานที่ต่างๆในโครงการเองก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ มีทั้งคลับเฮาส์ ห้องออกกำลังกาย พื้นที่สวนหย่อม ระบบ CCTV ที่ main gate และภายในโครงการ Wi-Fi ฟรีที่คลับเฮาส์ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงครับผม ถึงแล้วครับผมบ้านของเรานะครับสำหรับที่จะใช้จับรางวัลที่ 1 เลยนะครับคุณแก๊ปเราไปชมข้างในกันเลยครับว่าข้างในจะสวยเพียงใดครับผม เข้ามาเลยครับผม
ได้ข่าวว่าทางบริษัทเนี่ยถึงไม่มีใครมาอยู่อ่ะเราก็มาทำความสะอาดทุกๆ2 อาทิตย์เลยนะคะ
Yes ครับ อ้าว
มีคนอยู่บ้านนะคะน่าจะเป็นทำความสะอาดอยู่เราไปดูบ้านกันเลยดีกว่า
ครับผม เรามาชมครับผมเป็นยังไง ขออนุญาตถอดรองเท้านะครับผมบ้านใหม่เชียบ บ้านเรานะครับจากทางเข้าตรงยาวมาเลยครับจนเจอวงเวียนอยู่ซ้ายมือซอย 13 บ้านเลขที่ 155/117 ครับเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นหน้ากว้าง 5.5 เมตรที่ดินมาตรฐาน 18.6 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 118 ตารางเมตรมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถครับ
อยากได้บ้านหลังนี้จังเลยคุณกิมต้องทำยังไงบ้างคะ
ง่ายมากเลยครับคุณแก๊ปก็สามารถติดต่อที่เอเจนซี่ใกล้บ้านท่านหรือตัวแทนจำหน่ายสมาชิกของเราทุกท่านนะครับผมก็ราคา100 บาทนอกจากจะได้ลุ้นบ้านนะครับรางวัลที่ 1 แล้วเนี่ยเรายังมีแถมรถให้อีกนะครับ
เดี๋ยวนะแถมร
แถมรถ
ถนะไม่ใช่ไม่กะโหลกกะลานะปกติเขาแบบเป็นบ้านแถมแอร์นะนี่เราแถมรถนะคะ
ไม่ธรรมดานะครับผมพูดจริงว่าเล็กๆเราไม่ทำครับใหญ่ๆเราต้องทำเสียหน้าไม่ยอมนะครับสามารถติดต่อตัวแทนได้นะครับใบละ100 บาทนะครับก็ลองดูครับผมแล้วงานเริ่มวันไหนครับ
วันที่ 10 มิถุนายน 2566 นะคะเรามาเจอกันนะคะลุ้นรางวัลไปด้วยกันค่ะ
แล้วเจอกันครับผม
บ๊ายบาย